สวัสดีครับ พบกับการ Review สินค้าจาก CT Music Shop นะครับ วันนี้เรามีเอฟเฟคร้องจาก T C Helicon นะครับ เป็นรุ่น Harmony G XT มาแนะนำกัน ซึ่งผมเคยแนะนำตัว Harmony Singer ไปแล้วครั้งที่แล้ว ซึ่งตัวนี้ก็คือจุดหลักก็คือใช้งานง่าย มีเสียงประสาน มี reverb แล้วก็มีเสียงโทน ซึ่งทำให้เสียงดีนะครับ แต่ทีเนี้ยรุ่นที่สูงขึ้นมาก็คือ Harmony G XT ตัวเนี้ยมันดีขึ้นยังไงก็ถ้าถ้าโดยความคิดผมเนี่ยผมว่ามันดีขึ้นเยอะเลยนะ ในราคาที่อาจจะเพิ่มขึ้นไม่มากเท่าไหร่ เพราะว่าหนึ่งมันมีเสียงให้เล่นเยอะแยะ มีคู่คู่ประสานที่มากขึ้นในแง่ของการใช้เสียงประสาน และที่สำคัญมากๆคือตัวนี้สามารถจับคีย์ได้ โดยจากเสียงกีตาร์เหมือน Harmony Singer และสามารถ fix คีย์เข้าไปได้ หมายความว่าเรากำหนดเลยว่าคีย์ C คีย์ C minor คีย์ E minor เรากำหนดได้ด้วยตัวเองและเราเซฟเก็บเป็น preset ไว้ได้ เพราะฉะนั้นในแง่ของนักร้องที่ไม่ใช่มือกีตาร์เนี่ย ตัวนี้ ถือว่าใช้งานได้ ได้ดีเลยดีกว่า Harmony Singer หรือบางเพลงบางเพลงถึงเราจะเป็นมือกีตาร์หรือเล่นเป็นวงเนี่ยมันจะมีท่อนที่หยุดหยุดร้องเปล่าๆเงี้ยถ้าเราไม่มีเสียงกีตาร์เนี่ยตัวการ Harmony Singer เนี่ยก็อาจจะจับเสียงประสานที่เพี้ยนไปนิดนึง แต่ถ้าตัวเนี้ย เราสามารถ fix คีย์ได้ เพราะฉะนั้นมันดีดีมาก อีกจุดหนึ่งที่เจ๋งมากก็คือมันมีเอฟเฟกต์ให้กีตาร์ด้วย ก็คือมันสามารถ ส่งเอฟเฟกต์ reverb เนี่ยเข้าไปที่กีตาร์และมีเสียง detune ก็คือเสียงคอรัส สำหรับกีตาร์ด้วยครับ ก็คือถ้าเราเล่น folk เนี่ยก็ก็ยิ้มเลยครับ ก็คือแบบ ตัวเดียวได้ทั้งเอฟเฟกต์กีตาร์ได้ทั้งเอฟเฟกต์ร้องด้วย และที่สำคัญมากๆ คือมันจับมันมันจำเป็น preset ได้ มี preset ทั้งหมด ห้า แบงค์มีแบงค์ A กับ B ก็คือเวลาเล่นสดเนี่ยเราเซฟเก็บไว้เป็นแบบ สิบ preset แล้วเราไม่ต้องปรับอะไรเลยแล้วแบบเราจะเซฟเป็น preset นี้คีย์นี้ หรือเรา preset นี้เอาไว้ให้จับ auto จากเสียงกีตาร์มีอะไรบ้างยังไงผสมกันเนี่ย มันสะดวกมากแล้วก็ทุกอย่างควบคุมด้วยเท้า เราสามารถกดเปลี่ยน preset ทั้งหมดได้ด้วยเท้ากดเปิดปิดเสียงประสานได้จากปุ่มปุ่มหนึ่ง ก็ผมว่ามันเป็นเอฟเฟกต์ร้องที่ จริงจังขึ้นมากว่า Harmony Singer แต่ว่าราคาไม่ได้ต่างกันมาก ก็ผมว่าถ้าเล่นค่อนข้างจริงจังหรืออาชีพเนี่ยตัวนี้น่าสนใจมากๆเลยครับ เดี๋ยวมาลองดูกันเลยครับ ครับมาดูกันเลยครับ ในส่วนของรูเสียบด้านข้างนะครับ จะมี Mic Input มีกีตาร์ in แล้วก็กีตาร์ Through แล้วก็ Output เป็น สอง อันนะครับ ก็คือต่อเป็น mono ก็ออกช่องซ้าย ถ้าต่อ สอง อันก็เป็นสเตอริโอ ในกรณีที่เราใช้งานเนี่ย ถ้าเราเสียบกีตาร์ in แล้วไม่ได้เสียบช่อง Through เนี่ย เสียงที่ออกเสียงกีตาร์เนี่ยจะไปรวมออกใน สอง ช่องนี้ด้วย ครับรวมกับเสียงร้องไปเลย แล้วก็จะได้รับเอฟเฟกต์พวก reverb เข้าไปด้วยครับ แต่ถ้าเราเสียบกีตาร์ in แล้ว through ออกมาเนี่ย เสียงกีตาร์จะออกที่รูนี้ แล้วเราก็ไปต่อเอฟเฟกต์ต่อแอมป์ของเรา ส่วนตรงนี้จะเป็นแต่เสียงร้อง pure ๆนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยเราสามารถก็สามารถเลือกได้ สอง แบบ default ของมันเนี่ยจะเป็นสเตอริโอที่ ถ้าเราเปิดเสียงประสาน สอง คู่พร้อมกันเนี่ยครับ คู่หนึ่งจะอยู่ซ้าย คู่หนึ่งจะอยู่ขวา จะเพิ่มมิติในเสียงร้องให้ดีขึ้นแบบมาก ๆ เจ๋งเลยครับ แต่ถ้าเราเปิดประสานแค่คู่เดียวเนี่ย เสียงมันก็จะรวมๆอยู่ตรงกลางครับ ส่วนในเชิงลึกนะครับ ตัวนี้เราสามารถแยกให้เป็น dry กับ wet ได้ครับ ด้วยการปรับแต่งเข้าไปข้างในนะครับ ลองเปิดคู่มือดู มันจะสามารถแยกเป็นอันนึงเป็นเสียง dry อันนึงเป็นเสียง wet คือเสียงที่ผ่านเอฟเฟกต์แล้วเอาไป mix กันแยกได้อีกทีครับ T C Helicon เนี่ยเราจะมี bank bank ก็คือเป็น preset ต่างๆนะครับ ซึ่งในแต่ละแบงค์เนี่ยก็จะมี Channel A Channel B นะครับ ก็คือเวลาเราใช้งานเนี่ยเราอาจจะเซตไว้ที่แบงค์หนึ่ง A กับ หนึ่ง B แล้วเราใช้งานแล้วก็เหยียบเปลี่ยนอย่างเงี้ยครับ ส่วนปุ่มเนี้ยเป็นปุ่มการเปิดใช้งานเสียงประสานและ dubbing ครับผม ครับ มาไล่กันทีละปุ่มเลยนะครับ Input ปุ่มนี้บนสุดอันนี้คือความแรงของสัญญาณขาเข้านะครับ ปุ่มโทน โทนอันนี้ก็คือเหมือนกับเป็น preset ของ อ่า อี คิว ของค่าต่างๆที่กดออกมาแล้วเสียงร้องจะคมจะดี ซึ่งก็แค่กดเปิดปิดใช้งานอย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าเราต้องการในเชิงลึกนะครับ มันสามารถกดค้าง แล้วตัว D D นี่คือ default สามารถเปลี่ยนเป็น preset ที่ หนึ่ง ที่ สอง สาม อย่างนี้ไปได้เรื่อยๆ มีทั้งหมด แปด preset นะครับ ก็คือ หนึ่ง default กับอีก เจ็ด preset ในปุ่มโทนเนี่ยยังมีฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งซ่อนอยู่นะครับ ก็คือเป็น pitch correct เป็นการแก้พวกเสียงร้องเพี้ยนต่างๆนะครับ ซึ่งวิธีกดใช้งานเนี่ยก็คือให้เรากด สอง ครั้งพร้อมกันมันจะกระพริบอย่างเงี้ยครับ อันนี้ครับคือการเปิดฟังก์ชันแก้เสียงเพี้ยน ซึ่งก็สามารถใช้พร้อมไปกับโทนด้วยเลยก็ได้ หรือใช้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ อันนี้จะเป็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ที่คนจะไม่ค่อยรู้ สำหรับปุ่มกีตาร์นี้นะครับ ก็เอาไว้ balance เสียงความดังของกีตาร์นะครับ กับเสียงร้องครับ ถ้าเราปิดจนสุดเนี่ย มันจะมีคำว่า auto ก็คือมันจะ auto ความดังให้เอง แต่ถ้าเราต้องการปรับเองเราก็สามารถเร่งขึ้นเรื่อยๆว่าต้องการกีตาร์ดังเบาเทียบกับเสียงร้องยังไงนะครับ เอฟเฟกต์อันนี้ก็คือความดังเบาของเอฟเฟกต์พวกนี้ในเสียงร้องครับ Harmony คือความดังเบาของเสียงประสาน มากก็คือมากน้อยก็คือน้อยนะครับ ส่วนมาที่แถวล่างอันนี้ preset มี ห้า ห้า อันนะครับ ที่แต่ละอันมีสอง channel ก็เลยเป็นทั้งหมด สิบ preset อ่าวิธีเลือก set key นะครับ มี สอง วิธี วิธีแรกคือให้เรา กดปุ่มนี้เป็น manual นะครับ แล้วเราก็ดีดกีตาร์เสร็จแล้วให้เรากด สอง ปุ่มนี้พร้อมกัน สอง ปุ่มนี้พร้อมกันปุ๊บมันก็จะจับคีย์นั้นครับ วิธีที่สองนะครับก็คือเป็นวิธีที่ผมแนะนำก็คือการเลือกคีย์โดยการ fix key ให้มันเลยนะครับ วิธีใช้เนี่ยก็คือ หนึ่ง กด manual นี้นะครับ อย่างตอนนี้เวลากดเสร็จมันจะมี D อันนี้คือมันอยู่ที่คีย์ D แล้ววิธีการเข้าไปคือกด สอง ปุ่มนี้พร้อมกันนะครับ อ่า ตอนนี้แล้วเราก็เข้าไป นี่ตอนนี้เป็น D กดอันนี้เป็น D sharp กดนี้เป็น E นะครับ เช่นเราต้องการ C แล้วก็กดไปที่ C อ่า C ทีนี้ตรงนี้ก็จะมีกดเป็น หนึ่ง เป็น สอง เป็น สาม เนี่ยครับ ก็คือเป็นพวก major minor อะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็ถ้าถ้าเราโอเคแล้วเราปล่อยไว้สักพักมันก็มันก็จะดับไปแล้วมันก็จะเรียนรู้วิธีกดเช็คก็ลองกดอีกที อันนี้เป็น C สาม อย่างเงี้ยครับผม ปุ่ม Double เนี่ยก็คือการอ่า dubbing เสียงนะครับ ก็คือเหมือนกับเป็นเสียงเสียงทับเข้าไป ซึ่งมันก็คือกดเปิดก็ใช้งานเลยง่ายๆ แต่ทีเนี้ยถ้าเราต้องการปรับแต่ง Double เนี่ยมันมันมี Double Dubbing ให้หลายแบบก็คือกดค้างปุ๊บก็จะมีแบบ D ก็คือ Default แบบที่ หนึ่ง แบบที่ สอง แบบที่ สาม ครับ มีทั้งหมด สาม แบบกับอีกหนึ่ง default ก็คือ สี่ แบบให้เราลองเลือกใช้งาน แต่ส่วนมากโดยปกติถ้าเราไม่ปรับเข้าไปปรับอะไรเลยเนี่ย เอฟเฟกทุกอย่างจะเซตไว้ที่ default นะครับ ปุ่มต่อไป เอฟเฟกก็คือเลือกใช้งาน เอฟเฟกที่มีมาให้ทั้งหมดอ่าหกหมวดหมู่ ก็แค่กดสลับไปเรื่อยๆครับผม ปิดก็คือไม่ใช้ แล้วถ้าเราเลือกหมวดหมู่ไหนเนี่ย แล้วเราก็อันนี้คือเปิดเอฟเฟกนี้ให้เสียงร้องเท่าไหร่ อย่างเงี้ยครับ ซึ่งเอฟเฟกเนี่ยเช่นเดียวกับปุ่มอื่นๆ คือมีซ่อนไว้อยู่ เช่น Hall ที่เป็น Reverb เนี่ยก็มี สาม แบบ วิธีใช้งานคือกดค้าง พอกระพริบ อันนี้คือ Hall แบบที่ หนึ่ง Hall แบบที่ สอง Hall แบบที่ สาม ซึ่งเสียงก็ต่างกัน สมมุติเราเลือกแบบที่ สาม แล้วกดค้างอีกที อันนี้จะเป็น Hall แบบที่ สาม Room เหมือนกัน เนี่ยครับ ก็คือในเอฟเฟกต์หกอันเนี้ยจะมีทั้งหมด สาม แบบซ่อนอยู่ วิธีการใช้งานคือกดอันนี้ค้างจนกระพริบแล้วก็กดเลือกครับผม และอีกสิ่งหนึ่งที่เจ๋งมากๆในตัวนี้คือมันมีเอฟเฟกต์คอรัสกีตาร์ซ่อนอยู่ด้วยครับผม ก็คือวิธีใช้งานคืออให้เรากดอันนี้ค้างปุ๊บ แล้วให้เรากดไฟตรงนี้ ระหว่างที่กระพริบถ้าเรากดไฟตรงนี้มันจะเปิดเอฟเฟกต์ detune detune นี่ก็คล้ายๆเสียงคอรัสให้เสียงกีตาร์นะครับ แต่ถ้าเราแล้วถ้าเรากดออกปุ๊บ อันนี้คือ detune มันจะถูกเปิดซ่อนอยู่แล้ว เราก็สามารถเซฟเป็น preset กีตาร์ที่มีคอรัสได้เลย ถ้าเราจะปิดเรากดค้างอีกที แล้วให้เราปิดไฟที่ระหว่างกระพริบอันนี้ ก็คือเป็นการปิด detune Voice หนึ่ง กับ Voice สอง นะครับ อันนี้ก็คือตัวนี้มันใส่เสียงประสานได้ สอง เสียง อันแรกก็คือให้เราเลือก Voice หนึ่ง ว่าต้องการใช้เสียงไหน Higher ก็คู่ ห้า High ก็คือคู่ สาม Low ก็คือคู่ สาม ต่ำ Lower ก็คือคู่ ห้า ต่ำ ตัวเบสเนี่ย เป็นน่าสนใจก็คือจะเหมือนกับว่าเวลาเราตีคอร์ดแล้วเสียงเบสของคอร์ดนั้นคือเสียงอะไรมันจะเปลี่ยนเสียงร้องเราให้เป็นเสียงเบสของคอร์ดนั้นนะครับ ประมาณนี้ส่วนอันนี้คือ octave สูง ส่วนด้านนี้คือ octave ต่ำเพราะฉะนั้นก็คือเราเลือกคู่ที่เราต้องการถ้าเราใช้คู่เดียวเราก็ปิดอีกอันถ้าเราใช้สองคู่เราก็ผสมตามใจชอบแล้วก็ปุ่มความดังเบานะครับ ปุ๊บต่อมา อ่าปุ่มนี้ ปุ่มนี้ก่อนปุ่มนี้คือเป็นการสับ preset ระหว่าง A กับ B ส่วนปุ่มนี้คือเป็นการเปิดให้ทำงานเสียงประสานกับ dubbing คือถ้าเป็นเอฟเฟกต์พวก reverb พวกโทนพวกนี้ครับมันจะเปิดค้างไว้อยู่ตลอดแล้วแต่เอฟเฟกต์ที่เป็นเสียงประสานกับ double เนี่ยเราต้องกดถึงจะเปิดใช้งานมันได้ครับ ต่อมาก็ เวลาเราใช้งานเนี่ย ถ้าเราไม่อยากเปลี่ยน preset อย่างนี้เราสามารถกดค้างที่อันนี้ได้ เนี่ยครับกดค้างแล้วมันจะเปลี่ยน preset ได้กดค้างอีกทีเพื่อออก อันนี้ก็จะเป็นสลับ เอ บี อย่างเงี้ยครับ ก็ถือว่าทำออกแบบมาให้ใช้งานแบบเท้าเหยียบอย่างเดียวได้เลยนะครับก็ดีดีมากครับส่วนนี้กดค้างจะเป็น tuner ก็คือเอาไว้ตั้งสายกีตาร์ได้ครับก่อนที่จะไปฟังเสียงร้องนะครับมาลองฟังเสียงเอฟเฟกต์ที่ตัวนี้สามารถจ่ายให้กีตาร์ได้ด้วยก็ในส่วนแถวเนี้ย ตัวนี้มันสามารถจ่ายให้กีตาร์ได้ด้วยนะครับก็อย่างเช่นผมตอนนี้เลือกใช้ hall อยู่ hall ก็เปิดในเสียงร้องด้วยเปิดในกีตาร์ผมเลือกให้มากีตาร์เยอะหน่อยเดี๋ยวเราจะได้ยินเสียง reverb ด้วยครับ เนี่ยครับ hall มาเต็มเลยครับอีกอันนึงที่เปิดได้ก็คือเป็นเสียง detune นะครับก็คือเสียงที่เป็นลักษณะเสียงคอรัสวิธีเปิดคือให้เรากดปุ่มนี้ค้าง จนไฟกระพริบ ระหว่างไฟกระพริบเนี่ยถ้าเรากดปุ่มนี้ให้ไฟกระพริบจะเป็นการเปิดใช้งานคอรัสครับ อ่า อันนี้คือเสียงแบบไม่มีคอรัสนะครับ นี้เปิดคอรัส ครับแล้วถ้าเราเปิดเสร็จแล้วเราก็กดออกมา ครับก็คือคอรัสเนี่ยมันจะไม่มีไฟสถานะบอกว่าใช้หรือเปล่าวิธีดูสถานะคือต้องกดค้างถ้ามีไฟติดตรงนี้ก็แปลว่าเปิดคอรัสครับก็เป็นเป็นข้อดีอย่างหนึ่งสำหรับคนที่เล่นกีตาร์โปร่งเล่น folk อะไรเงี้ยครับเพราะว่ามันก็ตัวเดียวมีทั้งเอฟเฟกต์กีตาร์ที่จำเป็นพื้นฐานแล้วก็เอฟเฟกต์ร้องเลยครับ
ไม่อยากจะขัดใจตัวเองที่มันชอบเธอ ไม่ให้ชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะใจมันคิดไปไกลยากที่จะดึงกลับแล้วจำเป็นต้องขัดใจตัวเอง ข่มตาลงแล้วหันหลังกลับ ปลอบใจว่าไม่เป็นไร คิดว่าเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆไปฉันคิดว่าเธอนั้นมาเพียงคนเดียวเดินเพียงคนเดียวไม่คิดว่ามีใครอยู่แล้ว เธอจะรักใครมากสักหนึ่งคน และผลคือเขาจะไป เพราะรักนั้นเธอจะไม่ยอมแม้แต่ปล่อยให้คู่วันแม้แต่น้อยเจ็บเท่าไรยินดีเขานั้นเดินไป อย่างที่ฉันกำลังที่จะทำ เจ็บช้ำด้วยความเต็มใจ ขอแค่สักครั้งที่อย่างน้อยเธอสุขใจมาทำได้เพียงตอนสุดท้ายก็จะลาไม่ว่าเธอจะพูดอะไร คำไหนก็ยอมโดยดี จะบอกเธอรักมันไปทั้งหัวใจ เธอได้ยินไหม หยุดมันไม่ไหวตั้งแต่แรกเจอ อ่อนแอทุกครั้ง แค่เพียงได้เห็นแววตาของเธอ Oh baby oh baby แค่เพียงต้องการให้เธอได้รู้ ไม่อยากจะขัดใจตัวเองที่มันชอบเธอ ไม่อยากจะขัดใจตัวเอง ที่มันชอบเธอ ไม่อยากจะขัดใจตัวเองที่มันชอบเธอ ไม่อยากจะขัดใจตัวเองที่มันชอบเธอ ไม่อยากจะขัดใจตัวเอง ที่มันชอบเธอ ไม่อยากจะขัดใจตัวเอง ที่มันชอบเธอ ไม่อยากจะขัดใจตัวเอง ที่มันชอบเธอ ถ้าเธอรักใครมาสักหนึ่งคน และพ้นก็เขาจะไป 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 ว้าว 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 โว้ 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 โว้